ต่อไป เป็นว่าวของใครเอ่ยที่พร้อมแล้ว
สีม่วงพี่น้องครับ สีที่หางขาดครับพี่น้องครับ
พี่น้องที่มาชมว่าวนะครับอันตรายสำหรับผู้ชม เมื่อว่าวตกลงมามันไม่บอกท่านก่อนนะว่ามันจะเล็งมาเจาะหัวใครครับ
หมายเลขอะไรครับ
ต่อไปหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดเป็นของคุณอำนวยแป้นรำครับ
เป็นเงิน
ว่าว ว่าวเขาตัวสีออกเทาๆ
เป็นเงิน
ครับ
อืม
เอาตัวที่มันสวยเอาหัวลงก่อนแล้วตา
ลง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  อื ม หาเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เสียดายเลย
ตรงนั้นเป็นรูเลยครับ
โอ้ยเรายัง โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเป็นอะไรนะครับ
โอ้ยหัก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
หัก
เดี๋ยวเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
ก่อนครับ
หักก็ได้โอ้ย
เอาขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้
อ่า ขึ้นไหม หักเลยดิ
หักเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
โอ้ หักยัง
หักเรียบร้อย รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
หรือว่าเป็นวิถีชีวิตแบบไหนยังไงนะครับที่เป็นสัญลักษณ์อยู่ที่ว่าวนะครับ
งานแข่งว่าวมหกรรมว่าวอีสานจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอห้วยราชครับพี่น้องครับ
ช่วยบอกหน่อยครับ
พี่น้องกำลัง เตรียมพร้อมกำลังจะแล่นครับพี่น้องครับ ลมแห้งครับพี่น้องครับ ว่าวก็จะมีปัญหาครับพี่น้อง
พี่ชัยยศครับ
ครับ
หมายเลขสองนี่เขา วาดศิลปะ
ตัวนี้
รูปยุทธหัตถีนะครับ
เป็นหมายเลขสองครับพี่น้องครับ
ไอ้ยะ โอ้โห
เราโอเคเลยครับ
ยุทธหัตถีสมัยสงครามโบราณนั่งบนหลังช้างดาบเดินคลองไล่ฟันกันโอ้โห
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับ พร้อมยังครับนักวิ่งพร้อมยังโอ้ยัง
เอาพร้อมแล้ว
ยังนะครับ
โอ้ยัง เป็นว่าวของคุณสุภราชนะครับ ท่ากุดเรือ
ทีมนี้รู้สึกจะวางแปลนได้ดีนะครับ
ครับ
พากันจับหางไว้ป้องกันหลุด
คุณสุภราชครับพี่น้องครับ
โอ้
เห็นตัวอย่างมาเยอะ
ครับบางทีว่าวขึ้นแล้วหางยังเกี่ยวกับต้นหญ้าก็มี
ครับ
อันนี้เขาพร้อมกันหมดเลยนะครับจับไม่ให้ หางมัน เอาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมยังครับ
ยังยัง
โอ้ยังยัง จริงๆอาจารย์น่าจะมีธงแดงนะ ยกธงสูงสูง
เอารอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับรอลุ้นไปด้วยกัน การแข่งขัน
ไม่มีก็ใช้
ว่าวแอกเนี่ยครับพี่น้องครับ
ยกกระดาษขึ้นนั่นแหละอาจารย์
เออ
อ๋อน่าจะมาแล้วครับพี่น้องครับ ลมแห้งครับพี่น้องครับลมแห้ง
ขณะนี้ยังไม่พร้อมนะครับ
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
พี่น้องกำลังชมการแข่งขันว่าวแอกยักษ์อยู่นะครับ ว่าวแอกก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับจะเป็นว่าวตัวใหญ่จะมีแอกติดอยู่ข้างบนหัวของว่าวไอ้ตรงแหลมๆนะครับ
กำลังใจจดใจจ่อครับพี่น้อง
เวลาขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว
เอาเป็นวิสัยวิสิตครับพี่น้องครับ
ถ้าเสียงแอกดังตื้อดื้ออย่างนี้นะครับก็แสดงว่านั่นแหละครับถูกต้องแล้ว
อืมลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
ครับผมได้เลยครับ
เอาเลยได้แล้ว
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้วครับพร้อมขึ้นเลยครับ
ครับผม ขึ้นแล้วครับขอบคุณครับ
ไปครับพี่น้อง
ว่าวของคุณสุภราชนะครับขึ้นสู่ท้องฟ้าโอ้โห
โอ้ สวยงามครับพี่น้อง
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ย โอ้หักอีกครับพี่น้องครับโอ
ตาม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 
โอ้โ
้ย
ตามโอ้โห
ห หักสองชิ้นเลยครับ
แม่ แม่ถูกปืน
โอ้ย
สุภราช
รถถังยิงครับ
ปีนี้เสียหายหลายครับพี่น้องครับ
ปืนรถถังยิงแขนหักไป
เจอลม ลมหนัก
แขนหัก
เลยครับ
ลมหนักแห้งครับพี่น้องลมแรงแห้ง
ครับ หักทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
นี่แหละครับขนาดคนเรายังไม่ยอมให้คนเยี่ย
อืมสวยงามมาก
ไม่ยอมมีหางหางไม่งอกหรือยังไง
สวยงามแห้งครับพี่น้องครับ
ดูด้านหลังนี่ออกสีม่วงม่วงม่วงอ่อนเอาจับลำดีๆนะครับช่วยกันจับคนละมุม ครับ ว่าวยักษ์นี่ โครงของว่าวนี่จะต้องอ่อนเพื่อ ลูบไปตามลม ถ้ามาคืนกันลมมีโอกาสหักครึ่งหักกลางครับ เพราะฉะนั้นต้องดูตัว
ลงเลยครับพี่น้อง
ครับ ทีมงานของเขาชุดดำทั้งหมด ครับเขาจะถ่ายรูปก่อนครับ
อ๋อรอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ว่าวแอกยักษ์ แอกใหญ่ครับพี่น้องครับ งานมหกรรม ว่าวอีสานอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ
นี่เขาเรียกว่าเป็นความพร้อมเพรียงของวัยรุ่นบ้านเรานะครับ
กับทีมงาน เป็นการ ครับ ทีมงานพอเพียงดีครับพี่น้อง รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
เป็น กลุ่มเยาวชน ที่ใช้เวลาว่าง
โอ้เป็นทีมงานสวยงามครับพี่น้องครับ
ในการที่จะมาทำว่าว เพื่อมาโชว์มาร่วมในบุญประเพณีนะครับ อย่างนี้น่ายกย่องเขานะครับ เขาเอาเวลาว่างที่แทนที่จะไปไอ้ทางที่ไม่ดี
ครับทีมงานเตรียมเรียนลงว่าวครับพี่น้อง
เขามาทำอะไรที่เป็นการส่งเสริมสังคมและชุมชนอันนี้น่ายกย่องเขานะครับ รูปแมว ทีมเขาเชื่อว่าแมวเท่านั้นในโลกนี้ที่จะนำโชคมาสู่เขา
รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
จะทำให้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัว
รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เขาว่าอย่างนั้น
ว่าวใหญ่ว่าวยักษ์ครับพี่น้อง
รอจังหวะครับ ทางตัวว่าวนี่ดูเหมือนจะพร้อมแต่ทางเชือกว่าวนะครับ อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้
อาจจะพอแล้วครับพี่น้องครับ
ยังยังทางนู้นบอกว่ายังนู้นทาง ทางจับ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพี่น้องครับพร้อมแล้ว
อาจจะพร้อม
ระวัง
ยัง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 
ยังยังยังรอ
ยังยังยัง ระวังระวังเชือก
เอาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
พันตัวเองขึ้นเนอะ
กำลังจะปล่อยว่าวยักษ์ครับพี่น้อง ว่าวแอกยักษ์
ไปเลยครับ
โอ
ไปเลยละครับไปแล้วโอ้โหระวัง
้ โอ้ยเป็นไง
ดึงดึงได้
ยังไงครับ
ต้อง อะไรสักอย่าง
ให้ให้โอกาสครับพี่จิยศ
ครับ
ครับพี่น้องครับเรียนอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ รอจังหวะเรียนอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ลมแห้งครับ
พร้อมยังครับ ยังไม่พร้อมนะครับ
เอาละครับว่าวหมาย
เอาผู้ปล่อยพอครับผู้ปล่อยเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ว่าวของคุณเจษฎาครับ
โอ้คุณเจษฎาครับพี่น้อง
สาวเอ้ย ด้านทิศตะวันออกนะจับปีกนะครับระวังเลิกปล่อยให้พร้อมเขานะครับ
โอ
เอาละเออนี่
้
พร้อมยังครับ
อืมสุดยอดครับพี่น้องครับ
ไปเลยครับไป
ไปแล้วครับไป
ไปแล้วครับผ
ขับดึงเข้าไปเลยไปไปเลยโอ้โห
ม
โอ้โหโอ้ยอ่อนเหลือเกินนะครับอ่อนมากๆอ่อนจริงๆปรบมือครับอ่อนโอ้
อืม โอ้จริงๆครับพี่
ย สวยงามสวยงามครับนี่
อืมเอกกระดังครับพี่น้อง
ปีกอ่อนมากเลยนะครับแม่นี่เอานี่เห็นไหมการประกอบว่าวครับ ทุกสัดส่วนมันจะต้องลงตัวสัมพันธ์กัน
โอ้สวยงามครับ
แขนขวากับแขนซ้ายถ้ามีกระดูกก็กระดูกก็ต้องลำเท่ากันนะครับไม่ใช่ขวาใหญ่ซ้ายเล็กไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้เขาทำเรียกว่าสมดุลกันครับ ลอยนิ่งด้วยครับโอ้โห อย่างนี้
ครับ
โอ้ยนิ่งแฮงครับพี่น้องครับนิ่งแฮง
กรรมการตาเหลือกเหมือนกันนะครับไม่รู้จะให้คะแนนอันไหน
ตัวต่อไปนะครับหมายเลขเก้านะครับ คุณพัศกรนะครับพัศกร ปิ่นประภัยมงคล
อืม สวยงามแฮงครับพี่น้องครับ
พร้อมยังครับนักวิ่งพร้อมยัง พร้อม คนส่งพร้อมยังครับ อ่าพร้อมครับเตรียมขึ้นเลยครับ ไม่ได้ครับโอ้ย ระวังครับระวังระวังระวัง
เจ้าตายอันตราย
โอ้ อ่าเราให้โอกาสครับอีกรอบหนึ่งนะครับให้โอกาส
เยี่ย นี่นะครับเออปีนี้นะครับ ว่าวตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วตั้งลำอยู่ติดลมดีครับ
สวยงามครับครับพี่น้องครับ
เออปีที่ผ่านๆมานะครับบางทีตัวแรกขึ้นไปนิดเดียวตกจุบตัวที่สองเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเออปีที่แล้วนะเออ ปีนี้ดี
เรา
ครับ
แต่ที่ผมกำลังยืนอยู่นะครับหมายเลขยี่สิบสองครับ
ปีมาถึงรอบที่สองแล้วนะครับ
ครับเจ้าของคุณสุรศักดิ์ทองสะอาด
ครับจริงๆมีทั้งหมดยี่สิบหกตัวนะครับ
โอ้ขึ้นสวยงามอย่างครับพี่น้อง
โอ้เยอะมากนะปีนี้
ครับปีที่
สวยงามอย่างครับพี่น้องครับ
เขาจะรู้ว่าปีไหนลม ว่ามันว่ามันขึ้นไปครับ ว่าวที่จะขึ้นต่อไปนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับ